เอาละครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับเกม Zombie Carnival นะครับ โอ้โหเป็นของค่าย PP นะ มันเป็นเกมอะไร Zombie Carnival อะไรเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ มา โห น่าจะที่กดไว้นะ มาเริ่มที่ทุน 40 บาทแล้วกันนะ รอบนี้เราจะกดไปเรื่อยดีกว่า เรายังไม่ซื้อนะฮะ มาลองดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมเคยเห็นคนแบบน้องที่บ้านเล่นแม่งเนี่ย ดูดิ มันมาอย่างเงี้ย เชี่ยโคตรดีเนี่ย ดูดิ เห็นปะ โอ้มาถึง 4,300 เย็ดโด้ แม่งเอาเรื่องว่ะ มันมาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้แม่งมันสุ่มยังไงนะฮะ อยู่ดีๆมันก็ลงมาเรื่อยๆนะ วันนี้น่าจะไม่ซื้อนะฮะ เราจะไม่ซื้อเท่าไหร่นะ กดยาวๆไปเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย กดไวไปหรือเปล่าเนี่ย มา เรื่อยๆต่อฮะ อุ้ย scatter เข้า โคตรดี เอาวะฮะ เอาวะฮะ มาลุ้นกันเท่าไหร่ โอ้ย ได้6หมุน ทำไมน้อยจังอะ มา ยังได้อยู่นะ ยังได้ เฮ้ย มันจะล็อกวายตลอดไหมเนี่ย มีคูณไหม เฮ้ย ไม่มีคูณว่ะ มันน่าจะแค่ล็อกวายไว้หรือเปล่าฮะ คุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันดูคูณยังไงอะไรยังไงนะ มาของขวัญตัวไหน โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวเจ นึกว่าจะได้ไอ้รูปซอมบี้หลายๆตัวเมื่อกี้ อุ้ย คิดว่าจะเข้าดีๆแล้ว งงเสียแต่เสียดายอย่างเดียวมันไม่มีคูณเนี่ย ผมงงว่าคูณมันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชม มาเป็นไงฮะวันนี้ โอ้โห 5,000 เหี้ยแตกนอกยังดีกว่า นะ แตกนอกยังดีกว่าอีกนะเมื่อกี้เนี่ย มา เบ็ด30ดูฮะ กดไปรัวอีกเร็วไปเลยฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ตังค์นี่แบบลงไปอย่างเร็วเลยนะเนี่ย มาต้องมาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไง จะเข้า scatter อีกสักรอบ2รอบไหมฮะวันนี้ของเรานะ ไหลไปยาวๆวันนี้ กดรัวๆรัวไปเลยฮะวันนี้รีบจัดเลยฮะวันนี้มา ยังมีลุ้นต่อไหมเนี่ย โอ้โหเข้าแล้วหรือเปล่า เห็นหมุนโหลดนานๆนึกว่าจะเข้าแล้ว มา รัวๆไปอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โหวันนี้เรารีบรีบเลยนะไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะ มาวันนี้ แต่แม่งแตกนอกเมื่อกี้ไหลโคตรดีเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรตัวอะไร โอ้โห คิว ทำไมแบบมาไม่มาเต็มแผงแบบเต็มกระดานเลยสักรอบหนึ่งนะ ว่าไม่ให้ อย่างนี้ดิ โอ้เจ ได้แค่เจนะเมื่อกี้ ตัวอะไร นึกว่าจะได้เยอะ มารอบหนักรอบเดียวเองนะ เอา scatter สักทีเหอะ อยากดูแบบ ถ้าแบบขอไอ้รูปของขวัญตกมาตอน scatter นะ ผมว่ามีสนุกแน่นอนเลยนะ เชี่ยไหลยาวจัดนะ เงินไหลยาวเลยนะฮะเพื่อน โอ้ย มันจะนิ่งจังวะวันนี้กูรีบๆเลยอะ โอ้โหผมว่าต้องจัดรถเบ็ดสักหน่อยแล้วแหละ มันจะโดนหนักไปแล้วเนี่ย อะไรโอ้โหเจเหี้ยทำไมออกแต่ตัวแพงถูกๆนะ มาเทอร์โบรัวๆไปซี จะเป็นยังไงนะ30หมุนของเรารอบนี้ ลุ้นกันต่อฮะจะเป็นยังไงมาดีๆหน่อยดีกว่ามา โอ้ยนิ่งนิ่ง เท่าไหร่อีกเท่าไหร่อีก ลองเบท60เลยแล้วกันนะ วันนี้ไม่ซื้อไม่น้อยแน่นอนนะฮะครับใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะใครเข้ามาแล้วมา เดี๋ยวโอ้โหเฮียดอกนี้เกมนี้จะเป็นยังไงเกมนี้เหมือนจะโดนหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้กู เฮ้ยเกินไปแล้วหรือเปล่าเกมนี้เนี่ยโอ้ย เชี่ยเหลือ 3,000 จากเกือบหมื่นเมื่อกี้ มาลองเบรก90สักรอบอย่างนี้ทั้งหมดก็หมดไปเลยนะฮะวันนี้ มาลองมาลุ้นกันดูนะ มาเปิดแรกๆแม่งโอ้โหโคตรดีเปิดแรกๆแม่งเข้ามาโคตรดีวันนี้แบบนิ่งจัด เท่าไหร่อีก นิ่งนิ่งอู้ไหล ไหลเป็นน้ำเลย อะไรไหลเป็นน้ำเหรอตังอะครับโอ้โหไหลเป็นน้ำดิ เชี่ยปวดหัวตึบเลย โอ้เหี้ย เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยไม่มาหน่อยเหรอ อ้าวโอ้โหจบแล้ว ปวดหัวจัดเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหเท่าไหร่ต่อไหม เอาเป็นว่า โอ้โหชมเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะโอ้โหเชี่ย หมดไปเลยนะวันนี้เชี่ยอย่างเหี้ยเลยจากกันพอแล้วพอแค่นี้กับเกมค่าย PP บอกว่าจากกันแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันในเกมหน้าในคลิปอื่นดีกว่านะฮะ โอ้โหเซ็งมากเลยนะเพื่อนบ๊ายบายครับ